สำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาว่าน้องแมวฉี่ไม่เป็นที่นะคะ ฉี่ใส่ที่นอนบ้างนะคะ มีกระบะทรายให้ฉี่ก็ไม่ยอมฉี่ หรือบางทีนะคะ ก็เห็นไปนั่งอยู่บนกระบะทรายนานๆนะคะ ฉี่ก็ออกทีละนิดนะคะ มีฉี่ปนเลือดให้เห็นบ้างนะคะ อันนี้มันเกิดจากอะไรว่าเราไม่สะดวกพาไปหาหมอเลยนะคะ มีวิธีดูแลจัดการยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สัตวแพทย์หญิงสุจิตราคำศรีหมอเล็กนะคะ จากคลินิกเวทิดารักษาสัตว์ค่ะ วันนี้เดี๋ยวหมอจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าเรื่องของการฉี่ไม่ออกนะคะ อาการมันเป็นยังไงนะคะ อาการหลักๆเลยก็คือเราจะต้องเห็นว่าน้องแมวเราเนี่ยก็คือเบ่งฉี่นะคะ ฉี่ไม่ค่อยออกหรือฉี่ออกทีละน้อย เจอว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ฉี่บ่อยผิดปกติ ไปฉี่ก็ฉี่ไม่เป็นที่นะคะ มีเลือดปนออกมาด้วยนะคะ ถ้าตัวที่เป็นหนักเนี่ยก็จะเริ่มซึมเบื่ออาหารนะคะ แล้วก็เวลาจับท้องหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยอยากจะให้จับร้องนะคะ เหมือนปวดท้องเนาะ แล้วก็จะเจอว่า เลียที่บริเวณอวัยวะเพศอยู่บ่อยๆนะคะ อาการพวกนี้นะคะเป็นสัญญาณที่บอกว่าน้องแมวเริ่มมีปัญหาเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วนะคะ สาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือ ที่เจอได้ก็คือนิ่วนะคะ นิ่วเนี่ยจริงๆแล้วเจอไม่ค่อยบ่อยนะคะ โดยปกติที่เจอส่วนมากจะเป็นนิ่วสตรูไวท์นะคะ สาเหตุต่อมานะคะก็คืออาจจะเป็นเรื่องของเนื้องอกนะคะ ตัวนี้นะคะก็อาจจะเจอได้กับน้องแมวที่อายุมากๆนะคะ ก็ไม่ได้เจอบ่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ที่เจอได้บ่อยมากๆคืออะไรรู้ไหมคะ ก็คือเขาเรียกว่าเป็น กระเพาะปัสสาวะอักเสบที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะ อันนี้ก็คือเจอได้ประมาณแบบ 60-70% ของน้องแมวก็คือจะเป็นจากเรื่องนี้เลยนะคะ ถามว่าปัจจัยโน้มนำเนี่ยเกิดได้จากหลายอย่างมากนะคะ แต่หลักๆเลยนะคะของน้องแมวก็คือเรื่องของความเครียดนะคะ อะไรที่จะทำให้น้องแมวเครียดได้นะคะ อย่างเช่น การเปลี่ยนที่อยู่นะคะ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่เนาะ เปลี่ยนบ้านนะคะ หรือว่าจะเป็นพาน้องแมวตัวใหม่เข้ามานะคะ เขาไม่ชอบนะคะ รู้สึกอึดอัด รู้สึกกดดันก็เครียดแล้วนะคะ หรือว่าเป็นการพาน้องเดินทางไกลข้ามจังหวัดนะคะ เป็นเวลาหลายชั่วโมง พวกนี้ก็ทำให้น้องอาจจะมีการอั้นฉี่ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายได้นะคะ แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนอาหารทันทีเป็นต้นนะคะ นี่เป็นปัจจัยโน้มนำนะคะ ที่ทำให้เกิดการอักเสบขึ้นในกระเพาะปัสสาวะของน้องแมวได้ มาถึงหัวข้อสำคัญนะคะ ก็คือเราจะมีวิธีการดูแลจัดการยังไงได้เองบ้างที่บ้าน ในกรณีที่เรายังไม่สะดวกพาไปพบคุณหมอล่ะนะคะ วันนี้หมอก็มี 5 ข้อนะคะง่ายๆนะคะทำเองที่บ้านเลือกดูว่าเราสามารถที่จะสะดวกทำแบบไหนก็คือเลือกใช้แบบนั้นนะคะอันแรกก็คือพยายามทำยังไงก็ได้ให้น้องกินน้ำมากขึ้นนะคะอาจจะใช้เป็นวิธีการป้อนนะคะหรือใช้เป็นพวก เปลี่ยนจากอาหารที่มีความแห้งมากๆเพิ่มน้ำเข้าไปอาจจะเปลี่ยนจากอาหารเม็ดมาเพิ่มอาหารเปียกเข้าไปหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะอันที่2ก็คือการให้กินแกรนเบอรี่นะคะตัวแกรนเบอรี่เนี่ยเป็นผลไม้ที่แบบ ใช้ในการรักษากระเพาะปัสสาวะอักเสบในคนมานานแล้วนะคะประสิทธิภาพค่อนข้างดีนะคะก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับของ น้องแมวได้นะคะก็คืออาจจะใช้เป็นตัว ที่เป็นแคปซูลหรือว่าเป็นผงนะคะสำหรับของสัตว์นะคะมาผสมกับอาหารให้น้องกินนะคะ แล้วก็อันที่3นะคะก็คือ apple cider นะคะตัว apple cider ก็คือน้ำส้มสายชูที่หมักจากแอปเปิลนั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยก็อาจจะซื้อจาก ผลิตภัณฑ์ที่มีสำเร็จรูปขายอยู่แล้วก็ได้เพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลาหมักนานอาจจะไม่ทันการในการที่จะเอามาใช้ดูแลจัดการน้องเมื่อมีอาการแล้วนะคะอาจจะช่วยในเรื่องของการทำให้ ค่า pH นะคะหรือว่าความเป็นกรดด่างในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยลดลงนะคะก็มีโอกาสที่จะทำให้อาการต่างๆดีขึ้นได้นะคะอันที่4นะคะก็คือ ชาไหมข้าวโพดนะคะตัวไหมข้าวโพดเนี่ยหาได้ในบ้านเราแบบง่ายมากนะคะวิธีการทำก็ไม่ยากนะคะก็คือตากแดดก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เอามาต้มนะคะด้วย ไฟอ่อนๆนะคะเคี่ยวไปสักระยะหนึ่งนะคะหลังจากนั้นเราก็จะได้เป็นไหมข้าวโพดไว้สำหรับทำชาแล้วใช่ไหมคะจากนั้นก็เอามาใส่ในถุงชานะคะก่อนที่จะเอามาให้น้องกินหรือมาผสมอาหารหรือป้อนน้องเนี่ยก็คือใช้น้ำเดือดนะคะเทเข้าไปในถุงชาเหมือนเรากำลังจะทำชากินเนี่ยแหละค่ะแล้วก็กรองออกมาก็จะเป็นน้ำชาไหมข้าวโพดนะคะอันนี้สามารถที่จะป้อนให้น้องกินได้โดยตรงเลยหรือว่าจะผสมกับอาหารก็ได้นะคะตัวนี้ก็คือจะกระตุ้นการขับปัสสาวะนะคะทำให้ เคลียร์ระบบทางเดินปัสสาวะของน้องได้นะคะอาจจะทำให้อาการน้องดีขึ้นได้ค่ะแล้วก็อันสุดท้ายนะคะตัวนี้ก็คือ bone broth นะคะ bone broth ก็คือซุปโครงกระดูกนั่นเองนะคะตัวนี้คือแบบมีประโยชน์มากนิยมแบบรับประทานกันในคนนะคะตั้งแต่สมัยโบราณมาจนถึงปัจจุบันนะคะ มีสารอาหารเยอะมากนะคะแต่ที่หมอจะพูดถึงนะคะสารอาหารที่สำคัญสำหรับโรคนี้ของแมวนะคะก็คือกลูโคซามีนแล้วก็คอนดรอยตินนะคะพวกนี้จะเป็นสารประกอบอยู่ในผนังกระเพาะปัสสาวะนะคะจะช่วยทำให้กระเพาะปัสสาวะแข็งแรงขึ้นนะคะลดการอักเสบต่อต้านเชื้อแบคทีเรียได้เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ5ข้อที่หมอแนะนำไปนะคะถ้าใครสะดวกวิธีไหนก็เลือกใช้กันได้เลยเนาะแต่ที่สำคัญนะคะก็คือถ้าเราลองใช้แล้วประมาณ 1-3 วันไม่เกิน3วันนะคะถ้าอาการน้องไม่ดีขึ้นนะคะหรือน้องมีอาการที่แย่ลงอย่างเช่น น้องไม่เดินเลยนะคะ อ่อนแรงมาก ไม่กินอาหาร ฉี่ไม่ออกเลยนะคะ อันนี้ต้องรีบพาไปพบคุณหมอนะคะ แสดงว่าอะไร แสดงว่ามีการอุดตันของท่อทางเดินปัสสาวะแล้วต้องรีบไปสวนออกนะคะ ยังไงก็ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้สอบถามกันมาได้ตลอดเลยนะคะ หรือใช้วิธีทั้ง 5 วิธีแล้วได้ผลยังไงบ้างก็มาเล่าสู่กันฟังกดไลค์
ก็อย่าลืม
กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย